ถามกันเข้ามาเยอะเรื่องปรับคณะรัฐมนตรี
ว่ายังไงว่ายังไงใกล้หรือยัง
ไปถึงไหนไปถึงไหน
ใกล้หรือยัง
ต่อไปนี้คือคำตอบ พรรคภูมิใจไทยโยนโจทย์ ให้มีการปรับใหญ่หมายถึงปรับครม.ปรับใหญ่เลย
หมายถึงรื้ อทั้งคร
อยากสลับกระทรวง
ม. รื้อใหม่หมด
อยากจะไล่กระทรวงใช่ไหมครับ ภูมิใจไทยเขาบอกว่าคุณอนุทินก่อนบินไปเจนีวานะ ก็โยนระเบิดเลย
เขาว่านะเขาว่านะ
โยนโจทย์เลยโยนโจทย์
จะปรับใช่ไหม้
ถ้าฉะนั นปรับใหญ่เลย
รื้อใหม่หมด
ปรับใหญ่เลย
ก็รื้อหมดอะ
สิ่งที่ตามมาก็คือพรรคเพื่อไทยเครียด <laughs> ไปฟังท่านนายกถูกถามเรื่องปรับครม.เมื่อวานสักนิดสิครับ
เมื่อวานใช่ไหมคะเชิญค่ะ
ว่าทางภูมิใจไทยถ้าจะปรับอยากให้มีการปรับใหญ่เลย แต่ละพรรคได้มีการยื่นมาทางนายกหรือว่าท่านนายกมีการส่งสัญญาณยังไงบ้างไหมคะเพราะว่ากระแสข่าวมาตลอดตั้งแต่ก่อนที่จะมีพิจารณางบจนถึงพิจารณางบมีการวางตำแหน่งเสร็จสรรพเรียบร้อยอะค่ะ
ยังไม่ได้คุยกับภูมิใจไทยเลยเรื่องนี้นะคะจะคุยเมื่อจำเป็นว่าถ้าจะต้องปรับหรือยังไงเนี่ยต้องคุยอยู่แล้วนะเราจู่ๆเราไม่ไปปรับโดยไม่บอกเขาอยู่แล้วนะคะก็ต้องคุยก่อนจริงๆทุกพรรคร่วมเนี่ยก็ต้องคุยกันก่อนอยู่แล้ว ว่ายังไงแต่ว่าจริงๆถ้าจะปรับหรือจะอะไรเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่เราจะต้องปรับในเรื่องของ ทางของเพื่อไทยด้วยนะคะแล้วก็ ในเรื่องของครม.ทั้งหมดเนี่ย ในเรื่องของครม.ทั้งหมดเนี่ยต้องคุยกันนะต้องคุยกันแล้วก็อย่างตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงเวลามันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องคุยกันในรายละเอียดแบบนั้นแต่ว่าก็อยู่ในช่วงของการประเมินนะคะแล้วอยู่ในช่วงของการคิดอยู่ว่าจะปรับแบบไหนแล้วดีขึ้น
ก็แสดงว่าท่านนายกได้ส่งสัญญาณไปแต่ละพรรคแล้ว
ยังนะคะเพราะว่าจริงๆค่ะวันนี้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอยู่แต่ถามว่าก็มีการคิดในเรื่องของการปรับนะคะแต่ว่ามันยังไม่100%
ประเมินจะปรับสลับกระทรวงไหมฮะหรือว่าปรับแค่เพื่อไทยก่อนหรือว่าจะมีปรับใหญ่ไปเลย
พูดตอนนี้มันยังเร็วไปอะค่ะขออนุญาตยังไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวพูดแล้วมันก็จะกระทบแล้วก็รู้สึกว่าจริงพอจริงๆข่าวไอ้ตัวที่วางกระทรวงอะไรมาเนี่ยบางที <coughs> ยังไม่ทันออกแต่ดิฉันเลยแกแล้วคนที่แบบเหมือนกับว่าโดนปรับไปเขาเกิดความ สั่นไหว นิดนึงว่าแบบว่าเอ๊ะจะยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือว่าท่านนายกเองก็ต้องคุยกับแกนนำพรรคร่วมก่อนใช่ไหมคะที่จะมีการพิจารณา
อ๋อต้องคุยอยู่แล้ว <coughs> ถ้าจะต้องปรับครม.ต้องคุยอยู่แล้วนะคะ ก็คุยเพื่อให้ความปรึกษากันแล้วก็คุยเพื่อเอาคอมเมนต์
แสดงว่าท่านนายกเองก็เห็นว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรีก็
มีการพิจารณาอยู่ในใจพิจารณาอยู่นะคะ
โอเคสรุป
สรุปยังไงคะ
ท่านนายกบอกว่าปรับครม.ปรับแน่
แต่จะปรับแบบไหน
เหลือประเด็นเดียวปรับแบบไหน
แบบไหนที่จะดีขึ้น
ปรับแบบไหน ตอบแบบนี้เท่ากับไป confirm ประเด็นข่าวที่เขาปูกันมา2 วันแล้วนะ
โผออกมาหมดละ
พรรค ภูมิใจไทยไม่ใช่โผพรรคภูมิใจไทยเขาบอกว่า จะปรับใช่ไหมถ้าฉะนั้นปรับใหญ่เลย
ปรับหมด
เริ่มกันตั้งแต่มันนั่งทบทวนโควต้าน้ำตรีของแต่ละพรรคใหม่กันเลย
เหมือนมาฟอร์มรัฐบาลใหม่เลย
และใครจะได้
<laughs> กระทรวงไหน
กระทรวงไหนมาคุยกันใหม่เลย
จัดสรรกันใหม่อ่ะ
หรือก็รื้อมันทั้งกระดาน
ยกเว้นนายกยังอยู่
อย่าโฟกัสเฉพาะกระทรวงมหาดไทยของผมกระทรวงเดียว ชัดไหม
เอาเป็นไงล่ะ
มันก็สอดคล้องกันนะปรับแน่แต่ปรับแบบไหนกำลังประเมิน
แบบไหน ค่ะ
กำลังประเมิน กำลังประเมินในทางการเมืองแปลว่ากำลังต่อรองกันอยู่
ยังคุยไม่จบอ่ะพูดง่ายๆถ้าคุยจบแล้วก็คงจบนี่ยังคุยกันไม่จบ
ก่อนหน้านี้นะคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาพรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย
ก็เคยให้สัมภาษณ์น่าจะวันที่2 มิถุนายนที่ผ่านมา
ใช่ค่ะพูดเหมือนส่งสัญญาอะไรบางอย่าง
คุณบอยสรวงศ์ก็พูดตรงๆนะจริงๆแล้ว
จริงๆแล้วเราหมายถึงพรรคเพื่อไทยนะจริงๆแล้วเราก็อยากได้กระทรวงหลักๆทั้งมหาดไทยเกษตรกลับมาเพราะมันเป็นเรื่องของกระแสเรื่องของการทำนโยบายของเราด้วยเราคือพรรคเพื่อไทยนะ
มหาดไทยใครดูแล ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยมทหนู
เกษตรใครดูแล
ร้อยเอกธรรมนัส
กล้าทำ
ไม่ใช่น้ำตี
กล้าทำกล้าทำกล้าทำโอเคเราจะต่อสายไปที่
กล้าทำ คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณค่ะประธานวิปรัฐบาล เดี๋ยวไปถามประธานวิปรัฐบาล
ประธานวิปรัฐบาลจากพรรคเพื่อไทย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะจากพรรคเพื่อไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อยู่กระทรวงไหนคะ คุณวิสุทธิ์เป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนคะ
ยังไม่ไปถึงขั้นนั้นนะครับ
เอาเหรอคะ
ยังไม่ไปถึงขั้นนั้นนะครับ
โอเค
คือเรื่องที่พูดกันเนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์มันมาเกือบ 2 เดือนและการปรับค
ค่ะ
ครับ
รม.
ค่ะ
ครับ
ซึ่งท่านนายกก็ยืนยันว่าจะต้องมีการปรับจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นคนไทยก็คงอยากให้มีการปรับครม.เพื่อหลายสิ่งหลายอย่างบางสิ่งบางอย่างผ่านมา2
ครับ
ปีแล้วนะครับที่มันติดขัดแล้วไปแก้ไขปัญหาด้าน พี่น้องประชาชน
ค่ะ
ได้ลำบากนะครับในการทำงานแบบนี้ซึ่ง
ค่ะ
ในอดีตเราเคยเป็นพรรคเดียวหรือ2 พรรคมันก็ทำงานง่ายแต่วันนี้ต้องยอมรับข้อเท็จจริงคือมันหลายพรรค
ครับ ครับ
การประสานงานอะไรบางครั้งอาจจะติดขัดหรือลงไปถึง
ครับ
หน่วยปฏิบัติได้จริงๆก็ค่อนข้างลำบากผมเชื่อมั่นว่าผ่านมาเนี่ยครับท่านนายกอยู่มาเกือบปีก็คงได้มองเห็นปัญหาเหล่านี้นะครับถ้าทุกคนก็คงมองเห็นเหมือนกันในฝ่ายการเมืองก็ยืนยันเหมือนเลขาพูดกับคุณดนัยนะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
บางกระทรวงเนี่ยมันมีความจำเป็น <coughs> ที่เราอยากได้นะเคยข้อเท็จจริงนะไม่ว่าพรรคเราหรือพรรคไหนก็อยากได้กระทรวงที่จะต้องใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนและสามารถแก้ปัญหาเป็นหน่วยงานที่จะไปบังคับใช้
ครับ ครับ
นโยบายต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยมันก็มีความต้องการแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยการเจรจาจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันยังมีข้อจำกัดอยู่นะครับแต่เชื่อมั่นว่าท่านนายกในฐานะผู้บริหารคงมองเห็นปัญหาแล้วว่าจะต้องแก้ไขอย่างไรครับ
ครับ ครับ ครับสรุปก็คืออยู่มา2 ปีละ
อืม
เห็นจุดอ่อนรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนดังนั้นมันต้องมีปฏิบัติการกำจัดจุดอ่อนด้วยการปรับครม.เพียงแค่จะปรับอย่างไรเท่านั้นเองคุณสรวงศ์ในฐานะเลขาพรรคพูดถึงกระทรวงมหาดไทยพูดถึงกระทรวงเกษตร
ใช่ครับ
อืม
ในกลไกของพรรคเพื่อไทย ตกผลึกกันอย่างนั้นแล้วใช่ไหมครับว่าในการปรับครั้งต่อไปจะทวงสองกระทรวงนี้คืน
เออหรือเปล่าคะ
คืออย่างนี้ครับในพรรคเนี่ยต้องยอมรับข้อเท็จจริง ในพรรคผมเนี่ยเวลาประชุมสสมาประชุมกรรมการบริหารพรรคเนี่ยหรือฝ่ายยุทธศาสตร์ก็จะมีการถกเถียงกันเยอะว่านโยบายนี้ทำไมมันช้ามันถึงประชาชนช้ามันไปติดขัดตรงไหนอย่างเรื่องนั้นเรื่องนี้ใช่ไหมเรื่อง
ค่ะ
แก้ปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรไม่ว่ากระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรประสานกันบางครั้งบางอย่างมันจะติดขัดถึงกระทรวงมหาดไทยที่ไปบังคับใช้ในเรื่องการปราบปรามยาเสพติดบังคับให้ผู้ว่าออกมาทำงานเต็มที่บางครั้งเราก็มองว่ามันช้าก็มีการ
ครับ
ค่ะ
ถกเถียงอันนี้คือข้อเท็จจริง
ครับ
ในการประชุมพรรคเนี่ยมันไม่มีใครไปห้ามใครได้
อืม
ครับ
เราไปเจอปัญหาอะไรก็จะนำมาถกกันนะเวลาลงพื้นที่ไปฟังปัญหาชาวบ้าน
ค่ะ
พบปะกับคนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็เอามาถกกันในพรรคนี่นะครับแล้วก็
ครับ
อืม
นำไปสู่กรรมการบริหารซึ่งหัวหน้าพรรคหรือท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยทราบดี
ครับ ครับ
ได้รู้เรื่องพวกนี้นะครับว่าทีนี้ในหลังจากนี้นะฮะในการที่เป็นพรรคร่วมผมบอกว่าโอกาสที่ผ่านมาเราไม่ได้แลนด์สไลด์เหมือนในอดีต
ครับ
นะฮะมันก็ติดขัดในการเรื่องนู้นเรื่องนี้นะยังมีอีกหลายปัจจัยที่มาเกี่ยวข้องแม้แต่เรื่องฮั้วสว ก็อีกเป็นเรื่องหนึ่งมีคนเอานำมาผูกมาวิจารณ์กันเยอะแยะแต่ว่าเรื่องฮั้วสวมันเป็นข้อเท็จจริงก็ดำเนินการไปตามนั้นจะให้ถูกผิดว่าไปตามกติกามันมีหลายเรื่องที่เป็นองค์ประกอบในครั้งนี้ผมเชื่อว่าทางฝ่ายบริหารของพรรคเนี่ยจะต้องมีการเจรจากับทุกพรรคและเราต้องทำสิ่งที่ดีสุดเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
ครับ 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 ครับ
ในการบริหาร
ค่ะ
ครับ
ราชการแผ่นดินและให้ถึงประโยชน์ถึงพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดครับ
ครับ ครับครับในที่ประชุมกรรมการบริหารของพรรคเพื่อไทยตกผลึกกันอย่างไรครับ
อืม
ก็เหมือนในแนวที่ผมพูดนะฮะอยากได้อย่างนั้นเลยว่าความอยากเนี่ยกับความเป็นจริงเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหนนะเราก็มั่นใจว่าเราอยากให้เป็นอย่าง
อืม
ครับ
นั้นอย่างนี้แล้วเพื่อ ให้นำนโยบายดีๆไปสู่ประชาชนและให้เกิดผลตอบแทนผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเพราะนั้นบางครั้งอาจจะไม่ได้ตามนั้นนะฮะแต่ผมเชื่อมั่นว่าในครั้งนี้ก็ต้องมีการเจรจากันอย่างเต็มที่ว่า
ครับ
การจะต้องแบ่งกระทรวงกันใหม่หรืออะไรเนี่ยหรือจะมีการปรับโครงสร้างถึงผมเชื่อว่าจะมีการปรับโครงสร้างใหญ่พอสมควรนะครับเพื่อให้ งานเนี่ย ในผ่านมา2 ปีต่อไปเนี่ยมันต้องทำให้เกิดความเชื่อมั่นต่อพี่น้องประชาชนว่านโยบายของเราสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงๆอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ
ครับ ครับ ครับครับ ครับครับอะไรทำให้คุณวิสุทธ์มีความเชื่อว่าการปรับครั้งนี้เขาจะปรับแบบปรับใหญ่
ค่ะ เออหรือใหญ่
หรือทั้งโครงสร้างหรือทั้งโครงสร้างเลยอะไรทำให้เชื่ออย่างนั้นครับ
เออ
คือถ้าปรับไม่ใหญ่เนี่ยมันก็จะไม่เกิดผลกระทบในการปฏิบัติงานจริงอย่างที่ผมว่า
อืม
ปัญหามันก็ยังจะมีนะครับ
อืม
อืม
พวกเราเนี่ยในฐานะผู้แทนเนี่ย
ค่ะ
อยากเห็นอยากแก้ไขปัญหาเพราะในอดีตเนี่ยพวกเราทำได้จริงๆในเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
อืม
ในเรื่องแก้ปัญหายาเสพติดที่เคยทำในอดีตก็ได้ผลจริงๆ
ครับ
นะฮะ เราฟังมาประชาชนก็อยากให้เราเอาจริงๆจังๆเพราะฉะนั้นการจะให้ผมลงมืออย่างยุคหนึ่งเนี่ย ท่านในอดีตนายกท่านทักษิณเนี่ย ไอ้ผู้ว่ากับผู้การเนี่ยต้องคุยกันทุกวันผู้กำกับกับนายอำเภอต้องคุยกันทุกวัน
ครับ ครับ ครับ
ว่าจะจัดการตรงไหนแต่ว่าเนี่ยพอแยกกระทรวงกันอย่างเงี้ยมันก็ทำงานลำบากอยู่นะฮะตำรวจต้อง
อืม อืมอืมอืม
อืม
พึ่งผู้ฝ่ายปกครองจริงๆถ้าร่วมมือกันเต็มที่ผมว่าปัญหาเหล่านี้มันแก้ไขได้
ครับ
อันนี้คือข้อเท็จ
ค่ะ
ครับ
จริงที่เราฟังมานะฮะอันมันก็ต้องแล้วแต่นะครับสุดท้ายเนี่ยการเจรจาจะเป็นเช่นไรแต่ว่าเราอยากให้มีการแก้ไขได้จริงๆในทางไหนๆจะปรับทั้งทีก็ทำให้ดีเลยนะผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าครั้งนี้ถ้าทำแล้วเนี่ย
ครับครับ
มันก็เหลือเวลาอีก2 ปีที่กลับไปเนี่ยความนิยมต่อพรรคหรือต่อรัฐบาลจะเป็นอย่างไรนะครับฉะนั้นผม
ครับ
ค่ะ
ก็เชื่อว่าออกมาต้องผมเชื่อมั่นนะในพรรคของเรานี่ก็คุยกันตลอดในต่อเราก็บอกว่าเราเชื่อมั่นในตัวนายกซึ่งท่านเป็นคนเด็ดขาดนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
มีความจริงจังท่านมีความตั้งใจผมเชื่อมั่นว่าการปรับครั้งนี้มันจะบังเกิดผลดีต่อพี่น้องประชาชนและเศรษฐกิจนะครับ
ครับ ครับ ครับครับเฉพาะหน้าในมุมมองของพรรคเพื่อไทยเฉพาะหน้าต้องโฟกัส2เรื่องก็คือปราบยาแล้วก็ราคาสินค้าเกษตรเฉพาะหน้านะฮะถ้าพูดถึงปราบ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ยาเราก็จะต้องทวงคืนกระทรวงมหาดไทยแต่ถ้าจะไปแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรให้มันได้
อืม ค่ะเสร็จ
บรรลุกันจริงๆก็จะต้อง
ได้กระทรวงเกษตร
ยึดเอากระทรวงเกษตร
อืม
และรักษากระทรวงพาณิชย์เอาไว้ถูกต้องไหมฮะ
คือแนวทางเนี่ยถ้าพูดตรงๆจะเป็นอย่างนั้นแต่ก็เชื่อว่าบางเรื่องถ้ามันตกลงกันได้แล้วไปที่ทางเดียวกันเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้
อืม โอเค
นะครับมันอยู่ที่ว่าตอนการเจรจาครั้งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามองเนี่ยทุกพรรคนะครับไม่ใช่แต่พรรคเราอยากได้แต่กระทรวงใหญ่ๆทั้งหมด
ครับ โอเคเข้าใจ
เออ
แต่ว่า
เข้าใจเข้าใจ
กระทรวงที่มีความสำคัญแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆเราจะได้แค่ไหน
ครับ ครับ
อันนี้ก็ต้องรอดูครับ
ถ้าเช่นนั้นถามกันตรงๆนะศูนย์อำนาจของพรรคเพื่อไทยศูนย์อำนาจจริงๆของพรรคเพื่อไทย
ต้องคุย เออ
ยื่นคำขาดใช่ไหมครับว่าอย่างไรก็แล้วแต่ปรับครั้งนี้พรรคเพื่อไทยต้องได้กระทรวงมหาดไทยคืนอันนี้ชัดเจนใช่ไหมอัน
อันนี้คือธงหลักใช่ไหมเป็นธงหลักไหม
นี่มันเป็นธงหลักเป็นไฟบังคับใช่ไหมครับอย่างอื่นปรับ
คืออย่างนี้ที่ผมเล่าไปก็คือความจริงทั้งหมดที่เล่าให้ฟัง
ฮ่าฮ่า
เออ
ว่าในพรรคเราคุยกันอย่างนี้ใน
เออ
ครับ
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้จริงๆ
ค่ะ
ครับ
นะแต่ว่าสุดท้ายกรรมการบริหารพรรคเนี่ยนำเสนออะไรท่านนายกเนี่ยการตัดสินใจเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าท่านนายกจะทำสิ่งดีๆให้กับประเทศชาติบ้านเมืองและ
อืม
อ๋อ
สามารถนำพาในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ได้ครับ
ค่ะ
ครับครับ
อ่ะรับทราบตามนี้แต่ได้คุยกันใช่ไหมธงหลักคือมหาดไทยใช่ไหมคะ
คือที่เล่าให้ฟังครับความต้องการของสสความต้องการผู้บริหารพรรค
<laughs> อ๋อเป็นความตั้งใจ นึกว่าไปแอบได้ยินมาว่าธงหลักคืออะไรด้วย
ไม่มีแอบนะครับแต่ว่าพูดกันตรงๆในพรรคก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันจริงๆอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริง
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าจะ
ค่ะ
ครับ
ได้ยังไงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่นายกต้องตัด
ต้องคุยกันที
โอ
ค่ะ
สินใจซึ่งนายกเห็นว่าจะเรียก
เค โอเค
แต่ละพรรคมาคุยกันอยู่นะครับผมก็ช่วงนี้ <coughs> ก็ต้องให้กำลังใจนายกต้องเด็ดขาดนะฮะผมเชื่อท่านมีความเด็ดขาดและเราก็ให้กำลังใจท่านอยู่แล้วใน
ครับ ครับ
วันไหนคะ
การตัดสินใจ
ทราบวันไหมคะจะเรียกคุยวันไหนคะ
<laughs> ผมอยากให้ผมพูดถึงขนาดนั้นนะครับว่าเป็นหน้าที่ของท่านนายกก็แล้วกันครับ
อ๋อแสดงว่ารู้แล้ววันไหนอืม
ครับครับคำถามสุดท้ายครับคุณวิสุทธ์ครับไอ้โผครม.ที่มันว่อนอยู่ในโซเชียลมีเดียของจริงของปลอมของจริงของปลอมครับที่บอกว่าอนุทิน
ใครทำเนี่ย
ผมว่าคนที่ทำนี่ก็ดูหลายโผก็มั่วๆครับ
จะไปอยู่ศึกษาธิการ มั่วๆนะ
ดูหลายโผก็มั่วๆอ๋อ
อ่านดูตอนแรกเห็นสักสองชื่อก็มั่วแล้วมั่วซั่วแต่วันนี้อย่าไปเชื่อนะครับมีคนโทรมาถามผมเยอะแยะส่งมาอันนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ไหมผมบอกยังเลยแต่คนที่รู้ดีที่สุดก็คือนายกแม้แต่ในพรรคเองเวลาจะปรับครม.จริงๆเลยสสไม่ทราบหรอกครับเขาไม่ให้ใครรู้ครับ
อืม
อ๋อโอ
ถ้า
ใช่
เค
นายกจะรู้
ไหมฮะมันก็แม้ตัวรัฐมนตรีเองเนี่ยตัวรัฐมนตรีเองก็ไม่ทราบครับถ้าให้รู้ก็จะมีการวิ่งเต้นมีการขออยู่ที่เดิมอะไรสารพัดอย่างเพราะฉะนั้น
ครับ
หัวหน้าพรรคแต่ละพรรคเนี่ยเป็นคนตัดสินใจแล้วก็เป็นความลับและไม่ควรนำมาเสนอต่อพับลิกอะไรทั้งสิ้น
ครับ ครับ โอเค
ไม่อยากให้กระเพื่อมไงต้องเงียบ
นะครับ
โอเคเอ
สุด
ใช่
ขอบคุณ
ใช่ครับ
า
นะคะ
ใช่ครับนี่คือข้อเท็จจริงครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณวิสุทธ์ครับ
ครับขอบคุณครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาลนะคะ
โผที่มัน
ว่าโอ้ยโผเลยนะทั้งแผ่นเลยอ่ะ
สั่นไหวอยู่ในโซเชียลมีเดีย ก็อ่านเอาสนุกก็แล้วกันเอาอ่านเอาอรรถรสก็แล้วกันอย่าไปจริงจังกับมันกราบเรียน
อย่าไปจริงจังอย่าไปอิน
พ่อค้าแม่ขายทั้งหลาย วิ่งให้ถูกบ้านนะ วิ่งให้ถูกบ้านนะ
วิ่งผิดนี่อนาคตเปลี่ยนนะ
ไปยึดเอาโผที่มันว่อนอยู่ในเน็ต ยึดเอาเป็นสรณะ
เดี๋ยวหลงนะเดี๋ยวหลง
แล้วก็วิ่งเข้าบ้าน ตามโผที่มันว่อนเน็ตประทานโทษมีสิทธิ์ผิดนะ
หลงนะ หลงทาง พักสักครู่ก่อนไหม
ได้